ก็สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีแฟนๆชาว YouTube ทุกๆคนนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ อยู่กับผมที่ช่องแทนคุณรถดั้มงอแงนะครับ ทุกคน ก็มาดูความคืบหน้านะครับขุดสระนะครับ เอาดินไปถมที่ ทำฟาร์มวัวนะครับ ก็วันนี้เป็นเข้าสู่วันที่สามนะครับ ก็ความคืบหน้าของหน้างานก็ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ใกล้จะถึงฝั่งฝันแล้วนะครับ ก็ น่าจะ หนึ่งพันสองร้อย เที่ยวนะครับ ผ่านไปนะครับทุกคน ก็ อยู่กับทีมงานผมเช่นเคยนะครับ จะพาไปดูแมคโครนะครับ ตักดินใส่หกล้อใกล้ๆนะครับ <laughs> ก็มาชมฝั่งนี้นะครับทุกคน ก็มาดูนะครับ นี่มุมนี้ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ เจ้าวัวมาลงนี่ครับป่ะ อ๋อ เก๋าเลย เดี๋ยวจะพาไปดูที่เทนะครับเราดูตักใส่คันนี้ก่อนนะครับ ก็วันนี้น่าจะ น่าจะสองร้อยเที่ยวนะครับสองร้อยกว่าเที่ยวไปลายๆนะครับ หรือว่าอาจจะถึงสามร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ก็เล่นไม่ได้หยุดเลยนะครับ ตอนเวลานี้ก็บ่ายสามโมงครึ่งนะครับ จะพาไปดูที่เทนะครับ นี่ครับ ตรงนั้นขุดสระนะครับผมมาดูที่เทนะครับ ว่าจะให้จบพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้งานเยอะนะครับ ตอนเย็นน่าจะทำโอแล้วครับ เมื่อคืนว่าจะทำโอนะครับทุกคน ตรงบริเวณนี้นะครับ มัน ดินมันยังไม่แข็งพอนะครับ ตอนค่ำมองไม่เห็นก็เลยยกมาตอนเช้านะครับ แต่วันนี้น่าจะได้ทำโอนะครับทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ตอนที่ถมนี่น่าจะสองไร่นิดๆนะครับสองไร่หนึ่งงานนะครับ แต่ความสูงนี่น่าจะสองเมตรนะครับ นี่เป็นทีมงานสิบล้อนะครับวิ่งลูกหลัง ตอนแรก นะครับ ตั้งงบประมาณไว้ หนึ่งพันสามร้อยเที่ยวนะครับแต่ เจ้าของที่เพิ่มอีกสามร้อยนะ จะเป็นหนึ่งพันหกร้อยนะครับ เมื่อเช้านี่ติดลมนะครับแต่ ตอนนี้ดินน่าจะอยู่ตัวแล้วนะครับสำหรับบริเวณนี้นะครับ มันยุบนะครับเพราะว่าเป็นดินที่เอามาเทใหม่นะครับ คลิปนี้ขอสักสิบนาทีนะครับ เอาให้จุใจไปเลยนะครับทุกคน เมื่อวานแป๊บไฮโดรลิกแตกนะครับ แป๊บน้ำมันไฮดรอลิก ใส่เยอะนะครับ เมื่อวานลองใส่เต็มกล่องนะครับ แป๊บตรงมันแตกตรงที่เขา เขางอนะครับ เขาดัดมา มันก็เลยทำให้ เหล็กบางนะครับ นี่ครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ ป๋าไทย ป๋าไทยรถดัมซิ่งนะครับ วิ่งกระจาย ก็ช่วงนี้นะครับ เกือบจะสี่โมงนะครับ แต่ว่าอากาศนี่หนาวนะครับ เย็นมากเลยนะครับ วันนี้ถือว่าทำงานง่ายนะครับ ไม่เหมือนเมื่อวานนะครับ ทุกคน เมื่อวานเนี่ยติดนะครับ แต่วันแรกติดทรายวันก็วันที่สองเนี่ย ติดดินเหนียวนะครับ ดินมันยุบ ถ้าพรุ่งนี้ไม่จบก็จะเป็นน่าจะเป็นเมื่อเรือนนี้นะครับ จบแน่นอนนะครับ ถ้าเจ้าภาพไม่เพิ่มอีกนะครับ ก็วันนี้ก็เข้าสู่วันที่ที่สามนะครับ ที่สาม สามวันครึ่งนะครับ วันแรกเราย้ายมาบ่ายสองนะครับ บ่ายสองโมงนะครับ ก็ มาวันแรกก็ไม่ได้งานนะครับ เพราะว่า กว่าจะได้ลงงานนี้ก็นู่นแหละครับบ่ายสามนะครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้วครับ หนึ่งพันสองร้อยเที่ยวนะครับ สามวันนะครับ ก็แมคโครนี่น้ำมันวันละสองร้อยลิตรเลยนะครับ สองร้อยบวกนะครับ เพราะว่า สปีดเต็มที่นะครับ เขาดีได้วะเนี่ย นี่นะครับ มาดูนะครับ อายุน้อยกว่าเพื่อนนะครับ สำหรับคน สำหรับรถคันนี้นะครับ สิบห้า ปีนะครับ แต่ฝีมือการขับนี่ อันดับหนึ่งของทีมงานเลยนะครับ เด็กปั้นนะครับ เดินหน้าได้ปะ ไม่ไหวอย่าฝืนนะครับ ไปขวางเก่าแหม มึงบ่ไปขวางเก่าเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไหวอย่าฝืนนะครับ เดี๋ยวเผาข้างขาดนะครับ สำหรับรถบรรทุกหกล้อดำนะครับ ใช้งานหนักจริงๆนะครับแล้วก็ถ้าคันไหนไม่แรงนี่บอกเลยครับว่าอยู่ยากนะครับ คือ มันต้องใช้กำลังนะครับ บรรทุกหนักนะครับแล้วก็รถต้องมีกำลังนะครับเนี่ยดู ดูดูดูครับดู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  โอ้ นี่ครับ ก็วิดีโอนี้ก็สิบเอ็ดนาทีกว่าๆนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับช่องแทนคุณดั้มงอแงนะครับ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ